สวัสดีครับผม AC Dark Gamer วันนี้เราจะมาเปลี่ยนอาชีพ Hunter นะครับ อ่าอันนี้เราก็อยู่ที่เมืองอ่าพายอนพารวยนะครับอ่า เราจะเริ่มกันเดินตั้งแต่พายอนครับไปทางขวา สองแมปนะครับอืมตอนนี้เราก็เริ่มเดินเลยนะครับเดินไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ครับ เดินเดินผ่านผ่านทุ่งอ่าทุ่ง ทุ่งหน่อไม้ ทุ่งหน่อไม้ผ่านทุ่งหน่อไม้ไปนะครับ เฮ้ยแล้วก็เข้าวาร์ปไป อ่าอันนี้เราผ่านมาวาร์ปเมืองมาหนึ่ง map นะครับเราจะเดินไปหนึ่ง map เราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ อ่าของที่ใช้ก็จะมี อ่าเราก็ซื้อได้นะครับซื้อที่ที่อ่าสมาคมได้เลยแต่อันนี้เราก็ถ้าเราไม่อยากซื้อเราก็หาก็ได้นะครับ นี่เราก็เดินไปตอกแตกตอกแตกไปครับ ปึ๊บแต่แต่เนี้ยครับอ่าเป็นอ่าเท้าหมีครับเราต้องใช้แล้วก็เจอกระเบิ้ลมาหนึ่งทีโอ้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  ชีวิต ชีวิตโดลล่า เดินไปนะครับ ตอกแตกตอกแตกตอกแตกเราเดินไปเรื่อยๆครับ ตอกแตกตอกแตก เดินไปเรื่อยครับ ตอนนี้ครับตัวชมพูเฉียวเลยครับ เดินไปครับเราจะจะลงวาร์ปล่างไปครับ เพื่อไปหาเพื่อไปหาคุยกับเข้าไปในสมาคมนะครับ นี่เราเดินเราก็เดินเข้าวาร์ปมาเป็นวาร์ปที่สอง ก็เดินมาครับ ทางสมาคมมันจะอยู่ประมาณกลางๆครับประมาณนี้ครับนี่ครับโอเคเราก็กดวิ่งไปเลยครับ เราก็เดินหานะครับว่าอยู่ตรงไหน อ่าเดินมาครับเดินมาอันนี้ครับเจอแล้วครับก็กดกดคลิกเข้าไปครับนี่ครับ กดคลิกที่อ่ากดเข้าไปครับเข้าไปแล้วก็ เดินขึ้นไปครับ เดินไปข้างบนจะมีอ่าหัวหน้าสมาคมอยู่นะครับหัวหน้าสมาคมฮันเตอร์ ก็เดินไปนะครับ เดินไป ปึ๊บแล้วก็คุยกับนี่ครับหัวหน้าฮันเตอร์ปึ๊บไหนก็ลอกข้อสอบเลยครับใช่ข้าอยากเป็นฮันเตอร์ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บข้อสองก็ ครับเริ่มสัมภาษณ์เลย กดไปเรื่อยครับเริ่มกันเถอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดทีนึงครับ ครับครับ อันนี้ก็เป็นเป็นอ่าหาทาง ด้วยตนข้าเองครับ อันนี้ก็อ่าเดินทางโดยคาฟ้าครับ ครับข้อที่สามก็ ไปล่ามอนที่อยู่ใกล้ๆแทน ครับผม ครับต่อไปข้อที่สี่ก็โจมตี ที่ผู้อื่นกำลังสู้อยู่เอ้ยไม่ใช่ครับโจมตีให้โจมตีที่สูง อันนี้ก็ ข้าขอร้องให้ท่านช่วยฮิวให้ข้าเถอะ ครับต่อไปก็ อ่า ต้องตั้งห้องสนทนา ครับ ก็บอกพื้นที่ล่ามอนเตอร์ใกล้ให้กับเขา อันนี้ก็ พาเขาไปส่งยังสถานที่ แล้วก็ ช่วยเขาต่อสู้ ขอความช่วยเหลือครับ หาใครเป็นเจ้าของ ผมหาครับว่าใครเป็นเจ้าของแล้วกดโอเค ครับผมเอาละผ่านทดสอบเราก็เดินไปทางแมปทางซ้ายนะครับ เพื่อไปคุยเพื่อไปเริ่มทำบททดสอบอ่าบนเมืองพายอนนะครับ อ่าใช่ครับอ่ากดใช่ ผม อ่าเขาจะให้ดอกอ่าดอกธนู silver นะครับ เรากดอ่า next ไปเรื่อยครับอ่านี่นี่คือของที่เขาต้องการนะครับอ่าเราก็แต่เราอ่านี่เท้าหมีที่เราเก็บมาแล้วก็เราจะมี อันบนอยู่แล้วครับเราจะซื้ออ่า ซื้ออีกสามอย่าง ก็นี่ครับนี่เขาจะมีขายอยู่ตรงนี้นะครับเราก็กด ดูราคาไปแล้วก็ซื้อไปนะครับผมขายนี้สามอย่างก็ซื้อไปเลยสามอย่าง ครับผมก็ไปต่อครับ ครับโอเคไม่มีอะไรแล้วเราก็ไปที่เมืองพายอน นี่นะครับก็จะเป็นผมก็จะเล่นจ็อบเปลี่ยนที่จ็อบสี่สี่สองครับก็จะประมาณนี้ ครับเดินไปอันนี้เราจะเดินขึ้นเดินไปทางนี้นะครับ เพื่อเพื่อไปกับเพื่อไปข้างบนเพื่อไปทำ quest ให้จบนะครับ เราจะเดินไป นี่ครับเราเข้าไปในเข้าไปในนี้นะครับ เราก็จะไปทางขวาเข้าทางขวาไป นี่ครับจะเข้าทางขวาไปก็จะเจอ เอ็น พี ซี นะครับนี่ครับแล้ว Hunter ครับนี่ครับเราก็คุยไปครับเพื่อทำแบบทดสอบครับ อ่าเราก็กด ระเบียบทำการทั่วไปนะครับ ครับผม นี่ครับเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ ปึ๊บนี่ครับก็ได้ธนู silver มาเข้าไปทางทดสอบนะครับ ครับผม เราก็ใส่ธนูให้เรียบร้อยนะครับก็กดหน้านี่ครับ จะเป็นดู status นี่ผมไปเล่นเป็นสาย hand trap นะครับก็จะประมาณ status ประมาณนี้ นี่เราก็จะมา นี่ครับ ครับสายธนูครับ เพื่อเริ่มการทำการทดสอบ นี่ครับเราก็เดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลยครับครับยินดีต้อนรับสู่ครับผมคุยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บการทดสอบเสร็จ ปึ๊บ เราก็จะออกมาจากหน้านี้นะครับ นี่ครับพอเราวิ่งมาถึงอ่าเราวิ่งเข้าไปที่สมาคมได้นะครับเราก็จะเดินเข้าไปส่ง quest อ่าตอนนี้กำลังหาสมาคมนะครับไม่อยู่ตรงไหน อยู่ประมาณอยู่ตรงกลางๆครับ นี่ครับอ่าแล้วก็มีแนะนำนะครับถ้า ถ้าเปลี่ยนเสร็จก็เราก็ออกมาหา job สักสอง job นะครับเพื่อไปช่องนกครับก็จะได้ไม่ต้องเดินมาสมาคมหลายรอบนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในสมาคม เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราไปคุยกับหัวหน้าสมาคมเหมือนเดิมครับที่อยู่ตรงกลางครับ นี่ครับ โอเคครับนี่ครับแล้วก็ ทำการเปลี่ยน hunter เรียบร้อยนะครับก็จบขั้นตอนที่ ขั้นตอนนี้นะครับ